พังหมดประตูบ้านเลยอ้วน ดูทำดูทำ พังมาแล้วซ่อมนะ พี่เคนตาซ่อมนะ จ่ายตังค่าซ่อมด้วยนะ โอเคไหม โอเคหรือไม่โอเค ฮะ ใครทำประตูพังอ่ะ ใครทำประตูพังซ่อมนะ ฮะ ไม่ออกไปเพราะว่าเธอตัวเปียกออกไปไม่ได้ ใครบอกเธอตัวเปียกออกไปไม่ได้ อยากไปเล่นนู่นอยากไปเล่นของเล่น อยากไปเล่นของเล่นก็ไปไม่ได้ ตัวเปียก อืม อ๋อ ฮะ จะไปไหนล่ะ ฮะ จะไปไหนคะ ฮะ ภาษาอะไรนะ อะไรหรอ ภาษาอะไรหรอ จะออกไปข้างนอกหรอครับ วันนี้ออกไปไม่ได้ เพราะว่าพี่เคนตาตัวเปียกแล้ว จะต้องไปอาบน้ำ จะต้องไปอาบน้ำครับ อืม อืม อะไรอ่ะ หือ มันต้องไปอาบน้ำแล้วนะครับ อืม อืม อ่า อืม อืม พูดอะไรก็ไม่รู้ ฮะ ไปอาบน้ำยัง ไปอาบน้ำยัง ไปอาบน้ำยังครับ จะไปอาบน้ำยัง ฮะ ไปอาบน้ำยัง ดูทำดูทำ จะไปไหนเขย่ารั้วขนาดนั้นนะ โอเค ไปอาบน้ำกันเนาะ โอเค ไปอาบน้ำกัน ดูทำ บายบาย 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 <laughs>